สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ปัญหานะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้า ยี่ห้อ Beko นะครับ Beko นะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ อาการก็คือ เครื่องไม่ยอมทำการซักสตาร์ทอะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็จุดที่จะสังเกตก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะกดปุ่ม ตั้งอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ความเร็วรอบในการ ปั่นมาเนี่ยก็ไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะ แล้วทีนี้ มันก็จะขึ้นตรง display ว่า CON นะครับ continue อย่างนี้ ขึ้นว่า CON แล้วก็ไม่ยอมซักเลยนะครับ ปุ่มกดไม่ได้เลยนะครับ กดไม่ได้เลยนะ แล้วก็ขึ้นคำว่า CON โอเค วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่มันจะเขียนที่มันจะมีลูกศรเป็นลูกกุญแจนะลูกกุญแจแล้วก็เลข3ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดค้างไว้3วินาทีครับ มันจะขึ้นคำว่า CO 210แล้วก็ off โอเค แค่นี้นะครับ แค่นี้เอง หลังจากที่เครื่องกลับมาเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะสามารถ เลือกปุ่มอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็ความเร็ว ในการปั่นหมาดได้นะครับนี่นะครับ สามารถกดได้เป็นปกติ ถ้าเรากด start stop ก็เครื่องก็สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือทำการกดปุ่มตรงรูปกุญแจนะครับ3วินาทีกดค้างไว้นะฮะ แค่นี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้แล้วนะครับผม โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ใช้เครื่องซักผ้าฝาหน้านะฮะยี่ห้อ Beko แล้วขึ้นอาการนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาโดยวิธีการที่ผมบอกได้เลยนะครับ